เตรียมตัวให้พร้อมวันปล่อยเสือเทศกาลดนตรีนอนกลางเต็นท์เล่นกลางป่าครั้งที่สี่ตอนสามัคคีชุมมัน ยี่สิบหก และ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมนี้ที่บริเวณฮาร์ดร็อกคาเฟ่กรุงเทพที่เห็นอยู่ขณะนี้คือบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความคึกคักเมื่อ HEAVY Organizer ผู้จัดเทศกาลดนตรีหลากหลายแนวเพลงร่วมกับบริษัทบุญรอดเทรดดิ้งจำกัดจัดงานแถลงข่าว LEO Presents วันปล่อยเสือเทศกาลดนตรีนอนกลางเต็นท์เล่นกลางป่าครั้งที่สี่ตอนสามัคคีชุมมันภายในงานยังมีศิลปินมาโชว์เพลงทั้งไข่มุกประภารัตน์ต่อด้วยเพลงจงมันดีจากสองหนุ่ม Never Gets Old เพลงวันปล่อยเสือปีที่สามและเพลงโอ้เมื่อมีไฟเวอร์ชั่นสำหรับปีที่สี่โดยหนูมิดด้ามตัวจริงเทวันจากวงโกเรสส่งท้ายโชว์จากสาวเสียงทรงพลังเกมสุจิตรา and Get to All Star ด้านผู้จัดงานได้ร่วมกันบอกเล่าว่าเทศกาลดนตรีนอนกลางเต็นท์เล่นกลางป่าครั้งที่สี่ในปีนี้ได้ใช้พื้นที่การจัดงานใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้บนเนื้อที่กว่า เจ็ดร้อยยี่สิบ ไร่งานนี้มีสองวันด้วยกันคือวันเสาร์ที่ ยี่สิบหก และวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมนี้สถานที่จัดงานแห่งใหม่ใหญ่กว่าเดิมสิบเท่าที่ค่ายลูกเสือภูริทัศน์อำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีรับรองสนุกสนานกับศิลปินชื่อดังทั้งหกเวที แปดสิบ ศิลปิน ส่วนเพิ่มเติมคือวันปล่อยเสือทั้งทีจะเที่ยวเฉยๆได้ยังไงต้องดีต่อโลกลดคาร์บอน Zero Waste ลดการสร้างขยะขอเชิญชวนให้พกถุงผ้าพกแก้วพกขวดน้ำส่วนตัวมากันเองเพราะภายในงานจะลดการจำหน่ายเครื่องดื่มที่ใช้แก้วพลาสติกเพื่อลดปริมาณขยะในภายหลัง
อยากให้ทุกคนมาได้ประสบการณ์ดีๆ สนุกแน่นอนครับกับ เจ็ดร้อยยี่สิบ ไร่กับพี่ๆศิลปินกับอีก แปดสิบ ศิลปินนะครับ เราอยากทำให้มันสุดไปเลยดีกว่า ทุกอย่างที่เราอยากจะทำนะครับ
ครับ
เพื่อนๆนะครับช่วยกันนะครับ เอ่อเอาแก้วที่มีอยู่แล้วนะครับจากบ้าน เอามาในงาน
มามาใช้ในงาน
แล้วก็ผู้ประกอบการร้านค้านะครับ ก็จะช่วยกันรณรงค์เรื่องของพลาสติก
ครับ
นะครับ ทุกอย่างจะต้องถูกการ zero waste หมด
ถึงครั้งที่สี่ผมว่ามันคือความตื่นเต้นว่า มันก้าวมาไกลมันคือการก้าวกระโดดของแบบคอนเสิร์ตวันปล่อยเสือมากๆครับจาก สองเวทีเป็นหกใช่ไหมพี่เป็นแบบสถานที่ใหญ่ขึ้นเป็นสิบเท่ามันคือความตื่นเต้นมากๆแล้วก็ ตื่นเต้นในปีต่อๆไปด้วยผมมองไปนะว่าสมมติวันปล่อยเสือพี่จะมีสิบปี มันก็ต้องเป็นลีโอสิบปีเพราะว่าผมว่าพี่คิดชื่อนี้มา
ตบมือเลยครับตบมือเลยครับตบมือเลยครับ
มันต้องเป็นลีโออยู่แล้วอะ
มันแน่อยู่แล้ว
สำหรับเทศกาลดนตรีนอนกางเต็นท์เล่นกลางป่าครั้งที่ สี่ เริ่มจำหน่ายบัตรแล้วตั้งแต่วันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม ช่องทางจองบัตร All Ticket เซเว่น อีเลฟเว่น ทุกสาขา และที่ Inbox Page วันปล่อยเสือ หรือติดตามข่าวสารได้ที่ Facebook วันปล่อยเสือ